การประกาศลาออกคุณอุ๊งอิ๊งแล้วใครคือคนต่อไปใช่
อืม
ตอนนี้ก็ยัง
ไหมคะ
อืม
ไม่รู้
ซึ่งมันก็มีชื่อโยนกันออกมาเมื่อวันก่อนก็มีชื่อคุณสรวงศ์เทียนทองอยู่ๆเมื่อ
อืม
โอ้
วานนี้มีอีกชื่อหนึ่ง
อืม
ครับ
เป็นชื่อนามสกุลจึงรุ่งเรืองกิจทีแรกดิฉันก็อ้าวเดอะซันหรือเปล่าไม่ใช่เป็นชื่อคุณพงษ์กวิน
เป็นลูกเหรอคะ
เป็นหลานของคุณสุริยะ
เป็นหลาน
อืม
จึงรุ่งเรืองกิจมีชื่อโยนออกมานะคะแต่ว่ายังไม่มีการ
อ่า
confirm ว่าเป็นใคร
ส่วนตัวคิดว่าคงไม่ใช่ไหมคุณพงษ์กวินอ่ะคือโบไม่คุ้นเลยอ่ะ
คือยัง
หมายถึงว่าเราอ่ะไม่คุ้นกับ่เขาด้วยซ้ำไปไง
ใช คือปัจจุบันเป็นรัฐมนตรีว่าการกระทรวงแรงงานเอ้ยเคยเป็นรัฐมนตรีว่าการกระทรวงแรงงานในรัฐบาลก่อน
เคยเป็น
อ่
เออ
นะคะก็เป็นหลานคุณสุริยะก็เขาบอกว่าก็เป็น
า
ป๋าดันก็คือ
เฮ้ยเดี๋ยวนะคุณพงษ์กวินที่ตัวท้วมๆหน่อยป่ะ
นี่แหละนี่แหละ
นี่ดูรูปดูรูป
เฮ้ย
นี่แหละคือคุณพงษ์กวินก็พูดง่ายว่าป๋าดันก็คือคุณสุริยะแหละ
นี่หัวหน้าพรรคเลยเหรอ
คุณสุริยะแหละเป็นคนดันคือก่อนหน้านี้คุณแพทองธารประกาศในงานยกเครื่อง
เออ
ของเพื่อไทยเองก็ประกาศให้คุณสุริยะขึ้นมาเป็นหัวเรือใหญ่
เอาแบบนี้มันจะไม่ถูกตั้งข้อสงสัยเรื่องพรรษาทางการเมืองเหรอ
ก็อยู่ที่พรรคเพื่อไทยเขานะ
เออเราเลยคิดว่าไม่น่าใช่ไง
เพียงแต่
เออ
อืม
ว่าที่เราเช็คมาเนี่ยมันยังเป็นการพูดคุยเหมือนกับต่อรองดีลกันอยู่ยังไม่มี
อ
ครับ
ข้อสรุปแต่เขาบอกว่าในส่วนของนายหญิงใหญ่แห่งค่ายเพื่อไทยเองเนี่ย
ืม
ยังอยากได้คนที่ เขารู้สึกไว้ใจได้
เออ คนในครอบครัวหรือเปล่า
แต่คุณสุริยะออกมายืนยันใช่ไหมว่าไม่รอบนี้ไม่ใช่ชินวัตรแล้ว
ไม่มีชินวัตรแน่นอน
อืม
อืม
คือถ้าถามคุณสุริยะคุณสุริยะก็อยากปั้นหลานตัวเองนั่นแหละแต่ว่าจะทำให้คนในพรรคเชื่อมั่นหรือเปล่า
แต่ก็ต้องเป็นคนใกล้ชิดไหม เออ
โจทย์คำถาม คนเพื่อไทยวันนี้หรือคนที่มีมุ้งการเมืองมีฐานการเมืองเป็นสสในพรรคอ่ะเขาเชื่อมั่นอะไรมากที่สุด
อืม
ในการที่จะอยู่กับเพื่อไทยถ้าเป็นคุณ
อืม
สองคนโบจะตอบยังไงคุณจะตอบยังไง
โบไม่เชื่อมั่นอะไรทั้งนั้นไม่อยู่
ไม่ดิเราคิดแบบสมมุติว่าเราเป็นคนเพื่อไทย
ไม่อยู่ดีกว่าใช่ไหมเออไม่
มันก็มีคนคิดแบบนี้หนึ่งก็คืออ๋ออย่างนี้ฉันไม่อยู่
เออ ค่ะ
แต่อีกคนนึงเขาบอกว่าอ้าว ใครเป็นคนจ่ายตังค์อ่ะ
อ่
อืม
ใครเป็นกระเป๋าอ่ะ
า
คือจะบอกว่าหลายคนก็ยังเชื่อมั่นชินวัตรใช่ไหมคะ
ฮะ
เขาไม่ได้เชื่อมั่นในชินวัตรแล้ววันนี้เขาเชื่อมั่น
เนี่ย เชื่อมั่นใน อ๋อ
ในทุนของพรรคมากกว่า
อ๋อ
ใครเป็นนายทุนใหญ่ใครจ่ายตังค์พอมีข่าวว่าคุณหญิงอ้อแม่หญิงใหญ่อยากได้คนที่แบบไว้ใจเชื่อใจได้ไม่เป็นชินวัตรแต่เป็นคนที่เขาไว้ใจได้คำถามที่สะท้อนกลับมา
อืม
คุณจ่ายตังค์หรือเปล่า
อืม
อื
อันนี้พูดตรงไปตรง
ม
ไม่แล้วสมมุติถ้าเป็นบ้านจึงรุ่งเรืองกิจนี่ขึ้น
มานะ
จ่ายไหม
บ้านใหม่ให้เลยนะเนี่ยเออนี่บ้านเขาจะยังไงอะ
คือที่ผ่านมาเนี่ยคุณสุริยะเนี่ยทุก
<chuckles>
ขึ้นบ้านใหม่ให้แล้ว
คนต่างรู้ดีอยู่แล้ว
เออ
ว่าคุณสุริยะก็คือหนึ่งในกระเป๋า
ถือว่าไม่ธรรมดา
หลักของพรรคเพื่อไทยอยู่แล้ว
อ๋อ
เออ
คุณกุลจำได้ไหมว่าเราเคยคุยกันอยู่เทปหนึ่ง
ครับ
ดิฉันเคยมีพูดอยู่คำหนึ่งว่า
เดอะซัน
ถ้าวันหนึ่งคุณทักษิณไม่อยู่ตอนนั้นเราพูดในบริบทที่มีคดีคุณทักษิณแล้วเราพูดว่าคุณทักษิณอาจจะบินออกนอกประเทศเราไม่กลับมาใช่ไหมคะ
ครับ
ค่ะ
แล้วจะอยู่ต่อไปยังไงถ้าชินวัตรไม่อยู่
อ่า
เรามีเคยพูดคำว่า take over
อ่า
อืม
วันนี้มันเกิดภาพนั้นขึ้นหรือเปล่าไม่รู้แต่มันอยู่คนละบริบทบริบทนี้ก็คือบริบทที่คุณทักษิณเข้าเรือนจำ
อืม
คุณแพทองธารหมดสิ้นความน่าเชื่อถือชินวัตร ถดถอยละ
อ่า
ชินวัตรต้องถอยแล้วเพราะงั้นถ้าพูดง่ายๆเหมือนกับชินวัตรไม่ได้เป็นหัวเรือใหญ่แล้วหรือเปล่าสำหรับพรรคเพื่อไทยวันนี้
อืม
เพราะงั้นคำถามตามมาแล้วใครล่ะจะมีความสามารถมีศักยภาพ
ค่ะ
ในการที่จะเป็นหัวเรือใหญ่ให้คนในพรรค มั่นใจที่จะอยู่ต่อกันไปได้เพราะงั้นชื่อของ
อืมอืมอืม
The Sun ถึงเกิดขึ้น
มีคำถามนิดนึงคุณอุ๊งอิ๊งลาออกเนี่ยแต่ในการลาออกยังยืนยันว่าตัวเองเนี่ยยังเป็นหัวหน้าครอบครัวเพื่อไทย
หัวหน้าครอบครัว
ครับ
อยู่ อันเนี้ยมันจะ เป็นอุปสรรคไหม
เป็น ก็มีคนที่เป็นนักวิเคราะห์การเมืองเขาก็บอกว่า ก็ยังเป็นปัญหาอย่างล่าสุดคุณหญิงสุดารัตน์ใช่ไหมคะ
อืม
ค่ะ
ท่านก็เป็นคนหนึ่งที่เคยอยู่กับเพื่อไทยและรู้ใน character และรู้เรื่องภายในของเพื่อไทยดีคนหนึ่งเหมือนกันท่านก็บอกว่าแบบเนี้ย
อืมอืม
ถ้าถอยถ้าหมอบนะต้องหายไปเลย
ใช่ไม่งั้นมันคนมันสับสนคือว่าไม่ว่าองค์กรไหนถ้าหัวมันไม่ชัดว่าเป็นใครนะ
ต้องหายไปเลย
มันปั่นป่วน
อืม
ใช่
เออมันจะไม่มีประสิทธิภาพ
ใช่
ก็ห่วงอ่ะ ก็อุตส่าห์สร้างมาแล้วก็ห่วงไง <laughs> เออก็จะเก็บเอาไว้อ่ะ
<chuckles>
ทีนี้โอเคถ้าเรามองกันแบบข้ามช็อตเรายังไม่รู้หรอกว่าเพื่อไทยจะมีบทสรุปยังไงนะคะแต่ว่าแนวโน้มสำคัญว่าเดอะซันหรือคุณสุริยะเนี่ยจะเป็นคนที่เข้ามามีบทบาทสำคัญในพรรคเพื่อไทยแน่นอน
ฮะ สมมติถ้าเป็นเดอะซันขึ้นมาคุณสุริยะจึงรุ่งเรืองเกียรติขึ้นมาเนี่ยหรือคุณพงษ์กวินเป็นหัวหน้าพรรคเนี่ยเอาเป็นบ้านจึงรุ่งเรืองกิจถ้าขึ้นมาดูแลเพื่อไทยเนี่ย
อ่าฮะ
อืม
พรรคเพื่อไทยจะต้องเผชิญกับอะไรบ้างหลังจากนี้
ปัญหาภาพลักษณ์อ่ะ
เออ นอกจากนั้นมีอะไรอีก
ใช่ไหม
หนึ่ง เดี๋ยวนะภาพลักษณ์ด้านไหนก่อน
ก็คือปกติอ่ะคนที่จะมาเป็นหัวในนำพรรคในการเลือกตั้ง
อืม
ภาพลักษณ์มันต้องขายได้ไง
อือหือ
อืม
เออคือเรารู้สึกว่าคุณสุริยะไม่ได้มีภาพลักษณ์ ที่สอดคล้องกับแบรนด์ที่เพื่อไทยพยายามสร้างเพื่อไทยพยายามสร้างแบรนด์ว่าเป็นสถาบันพรรคการเมืองที่สู้เพื่อประชาธิปไตยอะไรอย่างนี้ใช่ไหม
อืม อืมอืม
ยังขายได้เหรอสู้เพื่อประชาธิปไตยเนี่ย
ก็ไม่รู้เลิกขายหรือยังอ่ะแต่ว่าคุณสุริยะมีแบรนด์แบบไหนอ่ะคุณสุริยะเขาก็มีแบรนด์แบบว่าสามมิตร
เออ อืม
ว่าเอออยู่ตรงไหนก็ได้เป็นรัฐบาลอะไรเงี้ย
เปลี่ยนไปไหล
อืมอืม
มันก็
มา
มันก็คือแบรนด์แบบที่ไม่ได้ตั้งใจจะสร้างอ่ะแต่ว่ามันเป็นแบบนี้อ่ะแล้วเราถามว่ามันจะสอดคล้องกับแบรนด์ของเพื่อไทยยังไงเวลาแบบแพ็กเกจเอาออกไปขายไง
อืม อืม อืมอืมอ่ะกุลวิทย์มีความเห็นยังไง
อืม
คุณสุริยะเหรอ
ถ้าเป็นคุณสุริยะคือวันนี้เราเห็นแล้วแหละค่อนข้างจะชัดแบบเกิน 80% แล้วแหละว่าคุณสุริยะเป็นคนมากุมบังเหียนแล้วแน่นะคะเพียงแต่ว่าเขากำลังอยู่ในช่วงระหว่างการดีลกันนี่แหละว่าจะจบแบบไหน
อืม ไม่คุณเอาคุณสุริยะถ้าถามปัญหาคือ เอาอะไรไปขายอ่ะ
เดี๋ยวดิเวลาเขาไปขายเอางี้
เออ
กลไกทางการเมืองมันทำงานสองระบบ
ฮะ
คุณสุริยะดูแลพรรค
เออ
ดูแลพรรคนั่นก็คือการทำให้บรรดาสสที่มีฐานเสียงของประชาชนในพื้นที่เนี่ยอยู่กับเขา
เออเออ
เพราะงั้นคนที่จะอยู่กับพรรคเนี่ยเขาอยู่ได้ด้วย หนึ่งต้องมีทุนที่ดูแลเขาได้
เออ
คุณสุริยะถามว่าดูแลได้ไหมได้
เออ
เรื่องการเงินสุริยะมีศักยภาพแน่นอน
อืม
เอาแล้วในการเลือกตั้งเราจะเอาชื่อเขาไปขาย
ทีนี้ ในการเลือกตั้งก็ขึ้นอยู่ว่าแคนดิเดตคือใครไง
เออ
อยู่ที่ว่าหลังจากนี้เขาจะชูใครเป็นแคนดิเดตมาสร้างจุดขาย
อือหือ
แล้วก็นโยบายพรรคจะเปลี่ยน character ไหม
อืม
ค่ะ
คุณสุริยะถ้าเรามองนะ คุณสุริยะพ่วงคุณสมศักดิ์พ่วงคุณมณพรที่น่าจะเป็นตัวที่เป็น
อ่า
มณพร
กลไกสำคัญใน
ฮะ
เจริญศรี
การขับเคลื่อนเนี่ย
อ่า
เขาคงจะไม่ได้มองเหมือนยุคที่ คุณทักษิณอยู่
อ่าฮะ
หรือเขาอาจจะไม่ได้มองแบบชินวัตรเลยว่าฉันจะต้องเป็นพรรคใหญ่
ค่ะ
อืม
เขาอาจจะแค่ให้บ้านใหญ่ยังอยู่กับฉัน เพราะวันนี้บ้านใหญ่ถ้าเราไปดูการเลือกตั้งซ่อมที่ผ่านมาแม้เขาจะแพ้นะ
อืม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 
เออ
แต่คะแนนเขาไม่ได้หายไปนะ
ครับ
จำได้ไหม
อืมอืม
เลือกตั้งซ่อมทั้งที่ศรีสะเกษทั้ง
ก็คะแนนเท่าเดิมนั่น
อืม
ที่กาญ
แหละ
อืม
คะแนนเขาอยู่เหมือนเดิมหายไปแค่ไม่กี่เสียงนิดหน่อย
อื
ครับ
ม
เพราะงั้นเขายังเชื่อมั่นว่า บ้านใหญ่ของเขาถ้ายังทำงานในพื้นที่ได้ดี
ยังเข้มแข็งอยู่
ยังเข้มแข็ง
อ่า
คนยังอยู่กับเขา เขาไม่ต้องเป็นพรรคใหญ่ก็ได้ไหม แต่เป็นพรรคที่ได้ร่วมรัฐบาล
อ๋
อ่าอ่า
และนั่นตรงกับ character ของคุณสุริยะและคุณสมศักดิ์
อ ใช่ใช่ใช่
ฮะฮะ
นั่นแหละ
ซึ่งถ้าเป็นอย่างนั้นนะคุณสุริยะอยู่ในบทบาทของเลขาธิการพรรคก็ได้นี่ใช่ไหมคะ
เหมือนผู้จัดการพรรคเหมือนแม่บ้านพรรคเลยอะดูหลังบ้าน
ก็เป็นได้
เออ
จัดหาทุน
ใช่แล้วก็คือเท่าที่ดูคือเราอันนี้เราไม่รู้ว่าถ้าชินวัตรยังอยู่ในพรรคซึ่งก็คงยังอยู่จากการสื่อสารของคุณอุ๊งอิ๊งใช่ไหมปกติตัวเลือกหัวหน้าพรรคอ่ะเขาชอบเอา
อืม
ถ้าใช้ภาษาแบบให้เปรียบเทียบเนอะเขาชอบเอาเด็กในบ้านอ่ะ เออโปรไฟล์แบบหมอชลน่าน
อืม
คุณภูมิธรรม หรือแม้แต่คุณจาตุรนต์ก็พอได้
อ่าฮะอ่าฮะ
อะไรแบบนี้ค่ะเนี่ยเขาจะวางเป็นหัวหน้าพรรคซึ่งไม่ใช่ตัวขายจริง
อ่าฮะ
ตัวขายจริงคือแคนดิเดตนายกอันนั้นก็เป็นอีกเซตหนึ่งเลย
ใช่ ใช่ ถูกต้องแต่คนที่บริหารจัดการระบบโครงสร้างในพรรคเนี่ยก็คือนี่แหละ
อืม
คนที่เป็นกระเป๋าตังค์ใหญ่นั่นแหละ
อืม ค่ะ
ใช่ไหมคะ เพราะฉะนั้นวันนี้เนี่ยมันคือเรื่องของการคุยกันละ
อ่าฮะ
ว่าเมื่อชินวัตรคุณต้องถอย คุณต้องถอยจริง
อืม
อื
ๆ คุณต้องถอยจริงๆแล้ววันนี้คนที่มาเป็นกระเป๋าหลักให้กับพรรคเขาต้องมีสิทธิ์ในการวางโครงสร้างใหม่ของเขาไง
ม อืมอืม
อืม
เพราะงั้นเราถึงต้องไปนึกถึงว่าพอพรรคเพื่อไทยเป็นคุณสุริยะ
อืม
เราต้องลืม
ค่ะ
character แบบคุณทักษิณหรือ character แบบชินวัตรไปเลย
อืม
เราต้องนึก character ที่เป็นแบบจึงรุ่งเรืองกิจ
ก็จะเป็นแบบ เฟสใหม่ของพรรคเพื่อไทย
ใช่ใช
ซึ่งเมื่อกี้ที่พี่แป๋วพูดอันนึงน่าสนใจมาก
่
คือเป้าหมายวันนี้คือไปเป็นรัฐบาล
ใช่
แต่ไม่ได้ต้องเป็นแกนนำ
เออ
ไปตั้งหลักตรงนั้นก่อนแล้วรอบหน้าค่อยว่ากันอะไรแบบนี้
ใช่ นั่นแหละ
แต่
การเป็นพรรคอันดับ3ดิฉันมองนะว่าถ้าเป็นคุณสุริยะขึ้นมาเป็นคนควบคุมกลไกเนี่ย
ค่ะ อืม
เป้าหมายเขาคือการเป็นพรรคอันดับ3เพื่อร่วมรัฐบาล
คือกลายเป็นพรรคบ้านใหญ่เต็มรูปแบบ
Make sense
ใช่
ไม่ได้เน้นกระแสชินวัตรละ
ใช่ ใช่
คือบ้านใหญ่เต็มรูปแบบละ
นั่นแหละ
ก็คือ
ต้องเป็นลักษณะนั้น
จะมาแย่งคะแนนกับกลุ่มบ้านใหญ่เต็มรูปแบบอีกหลายๆพรรคอีก
คือถ้าเป็นโอ้โหถ้าเรามองข้ามช็อตไปในวันข้า
เอ้ย
<chuckles>
งหน้านี้เราจะเห็นว่าพรรคการเมืองไทยสองพรรคตระกูลจึงเป็นเจ้าของ
อืม
<chuckles>
ครับ
<laughs> ใช่ไหมจึงรุ่งเรืองกิจเป็นเจ้าของสองพรรคการเมืองแล้วอะ
แต่คือถ้าเป็นบ้านใหญ่แล้วก็ออกไปในมุมแบบว่าไม่ได้เน้น อุดมการณ์เนี่ยมันก็จะเท่ากับว่าเหลือแค่พรรคส้มพรรคเดียวที่เป็นฝ่ายซ้าย ไม่นึกไม่ออกเลยนะว่าคะแนนจะไหลมาขนาดไหน
อืมคือเราเชื่อว่าคนที่เป็นสีแดงสายประชาธิปไตยเข้มข้นน่ะน่าจะไหลไปส้ม
อืม
มันหมดแล้วไหลไป
อืม
เออใช่แต่ว่า
หมดแล้ว
เออ
บ้านใหญ่อะยังอยู่กับเขา
อืม
ค่ะ
บ้านใหญ่อะบ้านใหญ่อยู่ด้วยอะไรอะเราก็รู้กันอยู่แล้ว
อืมอืม
เนี่ยสไตล์
เออ
ถ้างั้น
บ้านใหญ่
ก็จะมีตลาดที่ overlap กับภูมิใจไทย
ค่ะ
วันนี้เห็นว่ามีข่าวภูมิใจไทยมีใครไปสมัครนะคุณสุชาติ
อ๋อใช่ใช่
คุณสุ
ชม
ล่าสุดใช่ไหม
ชาติชมกลิ่น
กลิ่นคุณธน
คุณธนกร
กรวังบุญคงชนะ
วังบุญ ใช่
เออเออ
เปิดบ้านต้อนรับสวมเสื้อภูมิใจไทยมีภาพแล้ว
ก็มาจากรวมไทยสร้างชาติ
จริงๆมันมีข่าวมาก่อนหน้านี้ตั้งนานแต่วันนี้อย่างเป็นทางการเนาะ
อืม
อืม
ใครโฟกัสภาพคุณสุชาติซะแบบว่า
เออ
<laughs> ใกล้มาก
ก็
ซูมอินเยอะเกินนะคะ
ถ่ายกันออกมา
อ่ะ
นะฮะ
<chuckles>
โอ้ยเดี๋ยวเขาก็จะมีผลงานเขาจะพาน้องช้างกลับบ้านนะเขาจะบินไปศรี
อ่า
เออ
ลังกาเองใช่ไหมคะ
โอ้นี่ใส่เสื้อแล้ว
ฮะ
อืม
ก็ถือว่ามาเติมเต็มนะคุณสุชาติเนี่ยเพราะว่าชลบุรีพรรคภูมิใจไทยก็ไม่ได้มีตัวมากนัก
อ๋อชลบุรี
ใช่ก็เรียกว่าก็
แล้วคุณธนกรเนี่ย
ได้กระแสมาแล้วกัน ก็เรียกว่าความสามารถ
คุณธนกรนี่ถือว่า คือถ้ามาตรงนี้มันหมายความว่าพรรคนี้ก็มี สะพาน กับลุงตู่ไหม
มีสิเพราะถือว่าคุณธนากรนี่ก็เป็นเด็กบ้านลุงตู่มาเหมือนกัน
อืม ใช่ใช่
จริงๆคุณธนกรเนี่ยเป็นคนที่มีความคุ้นเคยก
อืม พรรคภูมิใจไทย
ับภูมิใจไทยมาก่อนคุณธนกรนี่ก็คือพูดง่ายว่าก็เคยเป็นคนที่โหเดินตามคุณพ่อคุณอนุทินมาก่อนนะเค
เพราะเคยอยู่มาแล้ว
โห
ยเป็นเด็กในสัง
อืม ฮะ
อ๋อค่ะนานขนาดนั้นเลย
เป็นเด็กที่ อยู่ด้วยกันมาตั้งแต่เด็กๆอาจจะพูดง่ายก็เคยหิ้ว
รู้ไม้รู้มือ
อืมอืม
กระเป๋าให้กันมาแล้วก็ค่อยๆพัฒนาเติบโตทางการเมืองของตัวเองไป
อืมคือว่าพอภาพคุณธนากรมาแล้วด้วยภาพคุณธนากรที่มีความใกล้ชิดกับ
ฮะ
ท่านพลเอกประยุทธ์มาก่อนอย่างเงี้ย
อืม
มันก็จะทำให้อาจจะมีส่วนให้ฐานเสียงส่วนหนึ่งของพลเอกประยุทธ์เนี่ยก็รู้สึก
อืม
ยิ่งวางใจในพรรคภูมิใจไทยมากขึ้นหรือ
อืม
ก็ส่วน
เปล่า
เอาคุณขิงมาคุณขิงมาหรือยัง
หนึ่ง มาแล้วนี่คุณสุขิงมาสวมเสื้อ
คุณขิงมาแล้ว
เรียบร้อย
ก่อนแล้ว
เอามาก่อนแล้ว
อ่า
ใช่ใช่มาก่อน
นะ
ค่ะ
แล้ว
นะฮะ
ก็ต้องลองดูว่าคุณขิงเองเนี่ยจะมาทำตลาด
อืม
การเมืองในกรุงเทพมหานครได้หรือเปล่า
อ่
เออ
ในการเลือกตั้งครั้งหน้าใช่ไหมคะ
า ซึ่งกรุงเทพรอบนี้ก็จะมีคุณอภิสิทธิ์มา
อืม ด้วย
ชิงตลาดกับพรรคประชาชนด้วย
มีนี่ด้วยคุณเอ
อ่า
คุณเอสุชัชวี
โอ้โห
แต่คุณเอตอนแรกเนี่ยหลายคนก็มองว่าดูมีความหวังแต่พอคุณพิสิทธิ์กลับมานี่ไม่แน่นะ
drop ไปเลยปะ
drop เหมือนกันนะ drop เหมือนกัน
อื
อืม
นะ
ม
เขา
รอดู
ใช่คุณพิสิทธิ์เขาก็มี FC ของเขาอ่ะ
เออเออ
เขาก็มี FC ส่วนตัวของเขา
คือบอกว่าคุณอภิสิทธิ์เนี่ยจะไปได้เปรียบตอนเวทีดีเบต
ใช่
ครับ
เพราะว่าเลือกตั้งยุคนี้เนี่ยนะก็เวทีดีเบตนี่มีทุกวัน
ใช่ อืม
แล้วก็สื่อเยอะด้วย
แล้วคุณอภิสิทธิ์คือพูดเก่ง
สื่อก็อยากทุกสื่อก็อยากจะจัดใช่คุณอภิสิทธิ์พูดเก่งถ้าจะไปได้เปรียบใครเนี่ยจะไปได้เปรียบตรงเวทีดีเบต
อ่า เฮ้ยดรเอก็พูดเก่งนะ
ใช่ค่ะ
เทียบกับคุณอภิสิทธิ์นะหาคนเทียบยากอยู่
เออนะฮะ
อื ม
เดี๋ยวว่าเขาก็มีข้อดีข้อเสียต่างกันไปใช่ไหมถ้าเทียบเรื่อง
ครับ
อืม
ของประสบการณ์ชั่วโมงบินทางการเมืองอะดรเอยังไงก็สู้ไม่ได้
ค่ะ
อืม
แต่ว่าตอนเลือกตั้งผู้ว่าเขาก็มีคะแนนของเขาสูงอยู่นะเพียงแต่ว่าคะแนนตรงนั้นเนี่ย
ครับ
ซึ่งเป็นฝั่งอนุรักษ์นิยมเนี่ยหรือจะเป็นกลุ่มเขาเรียกว่าเป็นกลุ่ม white collar worker นะที่จะชอบแบบแนวแบบดรเออะเขาจะเทคะแนนแบบกระจายหรือเปล่าหรือเขาคิดว่าอ่ะเขาจะทุ่มให้สีฟ้าอ่อนอย่างประชาธิปัตย์ก็คือเลือกคุณอภิสิทธิ์แทนดรเอเหมือนเขาก็ต้องไปเลือกอ่ะ
อืม
ไปตัดสินใจเอาแล้วคุณอภิสิทธิ์เนี่ยข้อเสียก็คือต้องถูกขุดอยู่แล้ว
อืมอืม เรื่อง
ถูกขุดเรื่องของการเมืองในยุคก่อนเนี่ยที่
<clears throat>
ทุกเรื่องอะฮะ
ยังเป็นเคยเป็นรัฐบาลมือเปื้อนเลือดต้องโดนขุดอยู่แล้ว
เออ
การเป็นนายกในค่ายทหารเหล่านี้
ไข่จ้างกิโลกิโลเนี่ยมาหมดอ่ะ
เป็นคนที่เรียกว่าทำให้ป้ายประชาธิปัตย์เองต้องแปดเปื้อนในยุคนั้นใช่ไหมคะไปจับมือแบบผิดฝาผิดตัวอะไรทำนองนั้นในยุครัฐบาลของคุณอภิสิทธิ์ที่ได้ขึ้นมามีอำนาจตอนนั้นก็โดนด่าไปเยอะเหมือนกัน
เออเออ
อืม
อืม
แต่ว่าในช่วงที่คุณวิสิทธิ์เองเนี่ยได้แสดงสปิริตด้วยการบอกว่าถ้าพรรคประชาธิปัตย์ต่ำร้อยจะลาออกก็แสดงสปิริตของตัวเองออกไปแล้วก็
อืมอืม
หลังจากนั้นคุณวิสิทธิ์เองก็ไม่ได้หายไปจากสังคมนะยังเห็นการไปเป็นอินฟลูเอนเซอร์ที่ให้ความเห็นทางการเมืองเป็นอาจารย์
ก็ยังเป็น วิทยากรเป็นอาจารย์อยู่ค่ะ
อืมก็ถือว่าเป็นคนมีคะแนนแหละ
อ่ะก็ ใช่ค่ะใช่
แต่จะดึงประชาธิปัตย์ขึ้นมาได้ขนาดไหน เท่านั้นเอง
การเมืองครั้งหน้ากระแสกับกระสุน อะไรจะมาแรง เพื่อไทย
อืม
อาจจะไม่ได้ขายกระแสแล้วก็ได้ ถ้าเป็นชินวัตรเขาจะเล่นขายกระแสแต่มันหมดแล้วไงยุคที่จะขายกระแสไม่มีแล้ว
อืม อืมอืม
อือฮึ
ก็เพราะนี้หลายคนก็มองว่าการเมืองครั้งหน้าเนี่ยกระสุนจะมาเหนือกระแสแล้วหรือกระสุนนั่นแหละคือตัวสร้างกระแส
อื ม อ๋อ GDP จะ
จะเป็นลักษณะนั้น
ฟื้นก็คราวนี้
เออ ต้องรอดู
อ่ะ